ผลกระทบ ของไทยเราในการเปิดนะครับ เปิดแรงงานเสรีในกลุ่มอาเซียนคืออะไร แรงงานจะไหลบ่าเข้ามานะครับแรงงานจะไหลบ่าเข้ามาคนไทยเรา ไปที่สิบประเทศได้คนในสิบประเทศไหลเข้ามาไทยได้เพราะฉะนั้นนะครับไทยเราโดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยผมอยากจะเสนอแนะว่าให้ฝึกฝนพัฒนาคนไทย อยากให้คนไทยนะครับอยู่ในประเทศไทยบางทีเราจะต้องฝึกคนของเราเนี่ยเพื่อที่จะไปทำงานในต่างประเทศในสิบประเทศบ้างนะครับเพราะอะไรเพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับแรงงานของพม่าแรงงานของกัมพูชาแรงงานของเราเนี่ยมาแย่ง แย่งงานจากประเทศไทยเรา แต่ในขณะเดียวกันไทยเราเอง จะไปแย่งงานสิงคโปร์แย่งงานมาเลเซียนะครับพวกนี้เนี่ยคนไทยเรา ยังต้องฝึกฝนอีกเยอะโดยเฉพาะเรื่องของภาษาอังกฤษเรื่องภาษาท้องถิ่นครับนะครับตรงนี้อยากให้รัฐบาลเนี่ยส่งคนไทยไปเยอะๆพอส่งคนไทยไปเยอะเนี่ยเงินก็จะเข้ามาประเทศไทยนะครับซึ่งเราตั้งรับเสียส่วนใหญ่นะครับคือแรงงานไทยก็จะทำงานในไทยแต่ไม่ได้ทำงานในต่างประเทศก็คือในสิบประเทศนะครับ แล้วโดยเฉพาะนะครับจีนอินเดียก็จะเข้ามา ไทย มากขึ้นนะครับเข้ามาหลายวิธีอย่างที่ผมบอกประเทศจีนอินเดียอาจจะจดนะฮะ จดบริษัทนะครับที่สิงคโปร์แล้วเอาบริษัทสิงคโปร์เนี่ยเป็นนิติบุคคลเข้ามาไทย ซึ่งจีนอินเดียเนี่ยตลาดใหญ่มากผมเองเคยไปเรียนที่อินเดียแล้วก็ไปเที่ยวจีนมานะครับไปอยู่อินเดียมาประมาณปีกว่ากับสองปี รู้เลย ประเทศอินเดียนี่มีประชากรอันดับสองของโลกนะครับจีนอันดับหนึ่งแต่อีกหน่อยอินเดียจะมีประชากรอันดับหนึ่งของโลกจีนจะเป็นอันดับสองสาเหตุเนื่องจากว่าจีนเนี่ยตอนนี้เนี่ยใครเข้าประเทศจีนเขาจะควบคุมประชากรหนึ่งครอบครัวหนึ่ง family มีลูกได้หนึ่งคน แต่อินเดียเขาไม่ไม่ควบคุมครับ ลูกเนี่ยจะเปิดกี่คนก็ได้การควบคุมคนเกิดเนี่ยถือว่าผิดและเป็นบาปในศาสนาฮินดู เป็นการคุมกำเนิดนี่ถือว่าเป็นการผิดศาสนาเขาเขาเลยปล่อยให้มีลูกเต็มที่เพราะฉะนั้นอีกหน่อย คนอินเดียจะเป็นมีประชากรอันดับหนึ่งของโลกแทนจีนนะครับจีนตอนนี้เห็นไหมครับใครอยากได้ลูกผู้ชายเนี่ยบางทีเกิดมาเป็นผู้หญิงต้องทิ้งเลย หรือ มีลูกผู้หญิงปุ๊บต้องบินมาไทยต้องบินไปประเทศต่างๆเพื่อไปคลอดลูกคนที่สองนะครับเพื่อเป็นคนเพื่อเป็นผู้ชายซึ่งสังคมจีนหรือประเทศจีนส่วนใหญ่เขาอยากได้ลูกผู้ชายมากกว่าผู้ผู้หญิงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของผลกระทบต่อแรงงานไทยนะครับมีมันสมองไหลไปต่างประเทศ อาชีพแพทย์วิชาชีพ บัญชีต่างๆที่น้องเขาจบเนี่ย เชื่อไหมถ้าเก่งจริงๆเนี่ย โดนซื้อตัวไปอยู่ต่างประเทศเลยเช่นสิงคโปร์เขาจ้างนะครับถ้าเกิดเป็นแพทย์เฉพาะทางที่เก่งนะครับหรือเป็นนักบัญชีที่ระดับนานาชาติเขาจ้างไปอยู่เลยนะครับมันสมองก็จะไหลไปนะครับฉะนั้นนี่คือผลกระทบในการเปิดแรงงานเสรีนะครับ แรงงานเสรี สิ่งที่จะเป็นรูปธรรมครับที่จะเกิดขึ้นนะครับเป็นรูปธรรมก็คือไม่มีพรมแดนขวางกั้นอีกต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปตรงนี้นะครับว่าการไม่มีพรมแดนขวางกั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ในการเปิดตลาดอาเซียนปุ๊บนะครับพรมแดนจะ
นี่คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่ประเทศไทย ต้มยำกุ้งแล้วอร่อย แต่ทำเองกินเองจ่ายเองได้เองก็ดี อยากกินมา โอเคไหม อ่ะนั่นไง อยากกินด้วย เชิญ ปะชับเช และทุกคนไม่ได้มามือเปล่า มีตำบักหุ่งเฝอโรตีบักกุเตและอีกเพียบเกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยน กลายเป็นตลาดขนาดใหญ่เงินสะพัดหมุนเวียนเศรษฐกิจเติบโต วันดีคืนดี เพื่อนบ้านเดือดร้อน ต่างช่วยเหลือดูแลกัน รวมสิบชาติเป็นหนึ่งประชาคม เพื่ออนาคตที่ดีกว่าของชาวอาเซียนทุกคน ขอต้อนรับการประชุมสุดยอดอาเซียนกลับสู่บ้านเกิดณประเทศไทย
ครับเราก็เป็น เราก็เพิ่งประชุมอาเซียนในประเทศไทยที่เป็นเจ้าภาพครั้งก่อนที่ผ่านมานะครับในสมัยรัฐบาลพิสิทธิ์นะครับ ก็สร้างความโด่งดังไปทั่วโลกเหมือนกัน <laughs> ช่วงนั้นเสื้อแดงก็ค่อนข้างเขย่าเสถียรภาพรัฐบาลนะครับ ก็ท่านถ้าพวกเราไปกลุ่มอาเซียนปุ๊บเนี่ยเราจะคิดว่าเราจะแข่งกับเขาได้หรือไม่นะครับไทยเราจะแข่งเขาได้หรือไม่ผมมีข้อมูลให้ให้ดูเป็นพื้นฐานนะครับ ความรู้ เกี่ยวกับอาเซียนเนี่ยนะครับการรู้จักธงชาติอาเซียนเห็นไหมครับไทยมาเป็นอันดับสิบเลยนะครับประเทศบรูไนอินโดนีเซียมาอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับลาวเวียดนาม ซึ่งประเทศไทย ขนาดธงชาติอาเซียนเนี่ย ยังคนไทยยังให้ความสนใจน้อยหรือรู้จักน้อยเป็นอันดับสิบเลยนะครับหรือต่ำที่สุดในสิบประเทศซึ่งธงชาติอาเซียนผมให้ดูตอนแรกนะครับก็คือธงตรงนี้นะครับเราจะได้คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับนี่คือธงอาเซียน นะครับซึ่งเราใช้กันนะครับอันนี้ เรายังให้ความสนใจน้อยมากนะครับสองก็คือเรื่องของอะไรครับ รู้ว่าอาเซียนก่อตั้งเมื่อไหร่คนไทยมาเป็นอันดับสิบเหมือนกันนะครับก็คือไม่ใส่ใจที่จะรู้นะครับซึ่งการก่อตั้งกลุ่มอาเซียนผมพูดไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วใช่ไหมครับว่ากลุ่มอาเซียนเนี่ยก่อตั้งใน ก่อตั้งนะครับในปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับตอนนั้นนะครับอันนี้ได้พูดตอนแรกแล้วข้อมูลตรงนี้คนไทยให้ความสนใจน้อยอยู่นะครับ การอยากรู้เกี่ยวกับประเทศประเทศอาเซียน อยากรู้มากเป็นถึงอยากรู้มากที่สุดนะครับคนไทยมาเป็นอันดับเจ็ดนะครับก็คือคนลาวเนี่ยอยากรู้มากที่สุดก็คือนี่เป็นเรื่องของนะครับความรู้ที่เกี่ยวข้องกับประเทศกลุ่มอาเซียนนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องให้การศึกษาเยอะขึ้นนะครับผลการสำรวจของกระทรวงแรงงานได้ สำรวจนะครับว่าสิ่งไหนที่คนไทย เราจะต้องรู้และเข้าใจมากที่สุดก็คือเรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงาน อย่างเสรี อีกไม่กี่ปีข้างหน้าหนึ่งมกราคมห้าแปด แรงงานเสรี พี่ผม หลายๆคนในห้องนี้สามารถเข้าไปประกอบธุรกิจในกลุ่มอาเซียนเข้าไป ขายแรงงานในกลุ่มอาเซียนได้ อย่างเสรีนะครับแต่ที่ผมบอกครับภาษาอังกฤษต้องเป็นสื่อกลางถ้าเกิดเราไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับเราไม่สามารถที่ไป ขายแรงงานหรือค้าขายกับต่างประเทศในสิบประเทศได้นะครับนี่เป็นเรื่องของ การนะครับที่เขาวิจัยมาแรงงานไทยจะต้องทราบ ตรงนี้นะครับ ข้อจำกัดและก็ปัญหาคือรัฐบาลยังไม่สนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับเรื่องอย่างเช่นนโยบายงบประมาณภาครัฐตระหนักน้อย การศึกษายังไม่พร้อมที่รับรองนะครับไม่มีหน่วยงานใดที่ความสนใจอย่างจริงจังเกี่ยวเรื่องของการ ให้ความรู้ เกี่ยวกับอาเซียนกับประชาชนนะครับ นี่สำคัญนะครับ รายได้ต่อหัวเป็นข้อมูลส่วนหนึ่ง ในสิบประเทศนี้ประเทศที่มีรายได้สูงที่สุดก็คือสิงคโปร์บรูไน ประเทศปานกลางก็คือมาเลเซียไทย ประเทศที่มีรายได้ต่ำ ถึงกลางนะครับอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามและน้อยคือลาวกัมพูชาพม่าเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าประเทศที่มีรายได้น้อยอย่างเช่นลาวกัมพูชาพม่าเนี่ยมาค้าขายแรงงานในไทยเห็นไหมครับเพราะเขาอยู่ประเทศเขาเนี่ยเขาได้รับค่าจ้างต่ำแต่พอมาประเทศไทยรายได้ต่อหัวเขาสูงขึ้นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ข้อมูลนะครับไทยเราถ้าอยากได้รายได้สูงขึ้นเนี่ยให้ให้นะครับไปขายแรงงานในสิงคโปร์กับบรูไนเห็นไหมครับ เราก็จะได้รับแรงงานที่สูงขึ้นนะครับนี่เป็นข้อมูลที่สื่อให้เห็นว่านะครับประเทศไหนมีรายได้มากรายได้ปานกลางรายได้ต่ำและน้อยนะครับในตรงนี้นะครับ